Interval running หรือการลงคอร์ดคืออะไร ติดตามชมกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner Channel ครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน คลิปที่แล้วผมพูดถึงเรื่องการวิ่งแบบ tempo ไปครับ ที่ผมบอกทุกคนไปว่าสำหรับนักวิ่งที่เพื่อซ้อมเพื่อประสิทธิภาพในการวิ่งสมรรถนะในการวิ่งเนี่ยมันมี 3 แบบใช่ไหมก็คือ 1 คือ base endurance คือซ้อมวิ่งยาว 2 คือซ้อม tempo เพื่อฟิตเนส 3 อันนี้คือซ้อมเพื่อ speed work เพื่อวิ่งให้เร็วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง วิ่ง interval หรือที่คนไทยเขาเรียกว่าการลงคอร์ดกัน interval running ช่วยในการ เพิ่มความเร็วนึกนานใช่ไหม <laughs> เพิ่มความเร็วให้กับตัวผู้ฝึกเองนะครับผม สำหรับนักวิ่งที่พอจะมีพื้นฐานวิ่งกันมาบ้างแล้วเนี่ยถ้า เราต้องการที่จะฝึกพัฒนาความเร็วให้เพิ่มขึ้นนะวันนี้ผม มีข้อแนะนำการฝึกซ้อมอีกหนึ่งรูปแบบที่เรียกว่า interval running นะครับผมจะเป็นยังไงก็ติดตามกันเลยแล้วกันนะ interval ประโยชน์ของการฝึกซ้อม interval เนี่ย มันเพื่อ พัฒนาการใช้ออกซิเจนของร่างกายหรือช่วยเพิ่ม VO2 max นั่นเอง ไปติดตามดูนะครับ VO2 max ในนาฬิกาคุณตอนนี้เท่าไหร่นะครับผมซึ่งมันจะช่วยให้เรา วิ่งได้เร็วขึ้นและทนทานต่อความเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าการฝึกซ้อม interval หรือการลงคอร์ดอย่างเงี้ย มันโคตรเหนื่อยเหนื่อยมากๆด้วยเหตุนี้ครับผมเลยจะไม่แนะนำสำหรับมือใหม่หัดวิ่ง ถ้าจะแนะนำ บุคคลไหนท่านไหนที่ควรจะฝึกวิ่งก็คงจะเป็น นักวิ่งที่ผ่านการวิ่งอะไรมาแล้วแบบ 2-3 ปีนะควร ถึงควรฝึกแบบรูปแบบ speed work อย่างเงี้ยแต่บางคนก็มันต้องบอกว่ามันแล้วแต่ร่างกายแล้วกันครับว่า ถ้าไหวก็โอเคเพราะฉะนั้นการฝึกวิ่ง speed work พวกเนี้ยมันทำให้ นักวิ่งบาดเจ็บได้เยอะมากๆถ้าซ้อมไม่เพียงพอ drill ไม่เพียงพอ warm up ไม่เพียงพอมันสามารถเกิดอาการบาดเจ็บได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันใช้ความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบของการฝึกซ้อมเนี่ย มันจะมีอยู่ 4 ข้อนะครับผมหนึ่งเลยคือ ระยะทางหรือ ระยะเวลานะครับผม เช่น วิ่ง 400 เมตร วิ่ง 800 เมตร วิ่ง 1,000 เมตร หรือ วิ่ง 2 นาที วิ่ง 3 นาที วิ่ง 5 นาที อะไรประมาณอย่างนั้น โดย แต่ละเซตเนี่ยที่แนะนำนะอยู่ระหว่าง 2-5 นาทีแล้วกัน การฝึกซ้อม interval เนี่ยมันคือการซ้อมวิ่งเร็วสลับช้า หรือว่าหยุดพักก็ได้ครับ โดยเราจะวิ่งที่ความเร็วประมาณ 95-100% ของ VO2 max สมมติ มันดูตัวเลขแบบโง่ๆไปใช่ไหมแบบเราถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ย ให้นับ บ่งชี้เป็นตัวเลข 1-10 แล้วกัน ถ้าคุณวิ่ง Easy Run หรือวิ่งโซน 2 หรือวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ย คิดเป็นตัวเลขระดับ 5 แล้วกัน แล้วคุณวิ่ง tempo เนี่ยระดับ 8 ระดับ 10อ่ะมันคือการวิ่งสุดกำลังเลย นั่นคือขอให้คุณเอาระดับ 10 เนี่ยมาใช้ในการวิ่ง interval หรือการวิ่งลงคอร์ทนะครับ โดย อัตราการเต้นของหัวใจอาจจะสูงขึ้นไปถึง 90-100% ของ Max Heart Rate เลยก็ได้นะครับ ข้อ2นะครับก็คือว่าความเร็วที่ใช้ในการวิ่งเนี่ยกำหนดจากความเร็ว อย่างที่บอกอะระดับ 10อะ 95-100% ของ VO2 max อะก็คือ คุณวิ่งเร็วได้เท่าไหร่ที่ร่างกายคุณทำได้อะก็วิ่งในความเร็วนั้นนะครับ อย่างสำหรับตัวผมเองผมวิ่งที่ pace 4.5 ที่ pace 4.50 ถึง pace 5.20 ผมจะฝึก interval ประมาณนี้นะครับผม ข้อ 3 คือจำนวนเซต เซต1เซต2เซต3เซต กำหนดจาก ระยะทางรวมของช่วงที่วิ่งเร็วแล้วกันประมาณ 4-6 กิโลก็ประมาณนั้น ส่วนใหญ่แล้วผมจะฝึก 5 กิโลเมตร interval ซ้อม speed work ต้องบอกว่าซ้อมนิดเดียว แต่มัน ในจำนวนเวลาและจำนวน ระยะทาง ความเร็วสิในจำนวนเวลาและความเร็วอ่ะมันค่อนข้างจะเข้มข้นมากจริงๆนะครับผม ข้อสุดท้ายก็คือว่าเวลาในการพักมันก็ กำหนดอัตราส่วนได้หลาย ๆ อัตราส่วน แต่ถ้าเริ่มแรกก็ควรจะ1ต่อ 1 เช่น วิ่ง 3 นาที พัก 3 นาที อะไรประมาณอย่างนั้น แล้วก็วิ่ง 3 นาที พักอีก 3 นาทีทำอย่างเงี้ย5 รอบ 10 รอบ 5 เซต 10 เซตอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม ถามผมโดยส่วนตัวแล้วผมจะ ไม่ค่อยได้ไปวิ่งที่สนาม ที่เป็นสนามวิ่งมาตรฐานเท่าไหร่ผม จะ วิ่งรอบคอนโดของผมเองซึ่งคอนโดของผมมันโชคดีคือว่า ถ้า วนอยู่รอบคอนโดมัน400เมตร มันอาจจะมีทางโค้งทางซิกแซกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกผมจะวิ่ง300เมตร แล้วก็ หยุดพัก100เมตร นั่นก็คืออัตราส่วน 3/1 ก็คือวิ่ง300เดินอีก100หรือวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้ถ้าใครแบบว่าแบบฟิตแล้วอย่างเงี้ยวิ่งเร็วสุดในชีวิตเลย300เมตรแล้วก็มา jog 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 อีก100เมตรแล้วก็วิ่งใหม่ทำอย่างเงี้ยแบบ 5-10 เซตแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่นับเซตผมจะนับ ถึง5กิโลเมื่อไหร่ผมก็เลิกประมาณนั้นนะครับอยากจะมี ทริคหรือเน้นย้ำอีกสักนิดนึงในแต่ละ การวิ่ง เร็วที่เป็น interval นะไม่นับช่วงพักนะ อยากจะให้ความเร็วของนักวิ่งอ่ะ วิ่งด้วยความเร็วใกล้ๆกัน ส่วนตัวผมแล้วกันนะเอาแบบฝึกของผมแล้วกันคือผมวิ่ง pace 4.50 ถึง 5.30 หรือ 5.20 นั่นแหละอะ ผมจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณนี้ตลอดผมจะพยายามไม่ให้หลุดไป 5 จุด เลย 5.30 หรือเร็วกว่า 4.50 นะครับผมจะเน้นช่วงนี้เพราะว่าผมคิดว่า interval ของผม ทำได้ดีที่สุดก็คือ pace 4.50 ถึง 5.20 ก็ลองดูแล้วกันซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนอาจจะเป็นวิ่ง interval pace 7 วิ่ง interval pace 6 อันนี้ต้องแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับผมนะก็สุดท้ายฝากไว้ครับการฝึกซ้อม interval ไม่เหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลกับอาการ บาดเจ็บแล้วก็เกิดอันตรายได้เราไม่รู้การ balance ตัวเราไม่รู้อาจจะเกิดข้อเท้าพลิกแล้วก็ ไม่อยากวิ่งอีกเลยก็ได้นะครับผมก็มันค่อนข้างเสี่ยงอยู่พอสมควรสำหรับการฝึกวิ่ง interval หรือการฝึกวิ่งลงคอร์ทนี้นะครับก็ น่าจะมีแค่นี้ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับการวิ่ง interval running นะครับผม กุญแจสำคัญที่ทำให้คุณวิ่งเร็ว สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณใคร <laughs> ขอขอบคุณใครขอขอบคุณผมเองที่แนะนำมือใหม่หัดวิ่งทุกท่านนะครับ <laughs> โอเค ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับผมเอเอกพงศ์นิตยวิมลต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ